สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผม อ่านี่มารอบบ่ายละ ลงคลิปก็แล้วแต่นะคะทุกคนแล้วแต่ว่างนะคะ ถ้าวันไหนแบบไปธุระไม่ว่างหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ลงให้นะ ใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะคะ เมื่อเมื่อคืนดาวปังมากทุกคน ไม่ได้ลงคลิปดาวเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะลงอีกไหมอ่ะ ดูก่อน <laughs> ดาวอยากลงให้นะ แต่ว่าเราต้องรอ รอหลายๆอย่างให้มาแบบ มาคำนวณแล้วมันตรงกันแล้วค่อยลงเป็นใบให้นะทุกคน แบบว่า เอาให้แบบมันมั่นใจที่สุดอะ มันก็เลยช้าแล้วก็ไม่ได้ลงให้ ดึกแล้วอะกว่าจะเสร็จก็สองทุ่มกว่าแล้ว ก็เลยไม่ได้ลง ทุกคนจะบอกว่าอะไรจะเน้นทั้งหมดเลยเหรองงไหม ศูนย์สาม นี่นะฮะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะทุกคน คลิปสั้นๆนะคะ สามตัวอะไรดีจ๊ะ อื นะคะ ประมาณนี้ อืม ถ้าจะไปแค่สองกับสามนะคะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้า สองหนึ่งสองห้าสองแปด สามสองสามหกสามเก้านะคะ นี่คือ ลาว HD นอยทีวีแล้วก็ลาวสตาร์นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ